ครับ มื้อนี้เสียงน้อยคนเลี้ยงงัวก็จะเว้าเรื่องงัวแรกคลอด ต้องปฏิบัตินำมันจั่งใดครับ เฮ็ดนำมันจั่งใดครับ มาฟังกันครับ งัวเฮาเมื่อคลอดลูกออกมานี่ครับนี่ แม่งัวนี่ก็จะเลียจนลูกแห้ง เป็นการกระตุ้นการหายใจของลูกงัวครับ บัดนี้ลูกงัวขยับได้ เคลื่อนไหวได้ เกิน 2 ชั่วโมงครับ มันก็จะลุกกินนมเองได้เด้ครับ ลูกงัวเมื่อลูกกินนมได้นี่ เฮาต้องพยายามให้มันกินให้ได้เด้อครับ เพราะว่าหยัง นม 4 มื้อแรกนี่มันเป็นนมน้ำเหลืองครับ เป็นน้ำนมที่เข้มกว่าปกติ จะมีสีออกมาเป็นสีเหลืองๆ ครับ มีคุณสมบัติก็คือว่า เป็นสารอาหารที่ลูกงัวต้องการอย่างครบถ้วน มีทั้งโปรตีน มีทั้งวิตามิน โดยเฉพาะนั้นครับ วิตามินเอ กับวิตามินดี มากกว่านมปกติในงัวเด้ครับ จึงงัวน้อยออกมา เฮาจึงพยายามให้มันกินให้ได้ครับ นอกจากนี้แล้วมันจะมีสารที่เขาว่าเป็นส่วนประกอบของภูมิคุ้มกันของงัว ถ้างัวได้กินน้ำนมน้ำเหลืองครับ มันจะมีภูมิคุ้มกันของมันเองครับตอนนี้ เพราะฉะนั้นแล้ว ยามงัวออกลูกใหม่ เฮาเฮ็ดจั่งใดเฮาก็ต้องให้มันกินนมน้ำเหลืองให้ได้ครับ เพราะว่านมตัวนี้มันอยู่ประมาณ 3-4 มื้อ มันก็จะเบิดไป มันก็จะเป็นนมธรรมดาครับ ถ้ามันกินบ่ได้ เฮาก็ต้องมีวิธีล่ะครับ จับลูกมันไปเลีย ไปดูด หรือว่าเฮ็ดซอง บังคับให้แม่มันอยู่ในซอง เอาลูกมันกินให้ได้ครับ เพราะว่านมน้ำเหลืองนี่มันสำคัญครับ ถ้าได้กินแล้วมันจะมีภูมิต้านทานโรคได้ดีครับ งัวออกใหม่ เฮาก็เลยต้องเฝ้าดูอย่างดีครับ จนกว่ามันจะได้กินนมน้ำเหลือง ถ้ามันได้กินแล้วมันก็หากินเองครับ บัดนี้เฮาก็สำบายใจครับผู้เลี้ยง เพราะนมน้ำเหลืองมันสำคัญ เพราะฉะนั้นแล้ว จั่งใดก็ต้องหาวิธีการให้มันกินให้ได้ครับ สำหรับผู้เลี้ยงงัวเด้อครับเด้อ ก็ฝากไว้ครับ พวกที่เลี้ยงงัว งัวคลอดลูกใหม่นี่ต้องให้กินนมน้ำเหลืองให้ได้ครับ มันจะมีแค่ 3 มื้อ 4 มื้อแรกแค่นั้นครับ เพราะฉะนั้นแล้วเฮาต้องดูแลอย่างดีครับ ช่วงมันออกลูกใหม่ๆ ก็ฝากไว้นะครับเด้อ เพราะว่าเฮาเลี้ยงดูแลมันแล้วก็ต้องเลี้ยงให้มันถึงที่สุด ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะครับ เว้าเรื่องนมน้ำเหลืองของงัวครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเสียงน้อยคนเลี้ยงงัวแหน่เด้อครับเด้อ เพื่อจะได้มีคลิปใหม่ๆ มีประโยชน์และสาระ ให้พ่อพี่น้องได้ฟังต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ